รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้จะมี ห้า เหตุการณ์นะครับที่สำคัญ วันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎ และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคำว่าราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคอย่างพระราชาเลยนะใครที่ได้ยินอย่างนี้ก็คงมีความสุขชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์นะครับ วันที่ เก้า นะครับ เหตุการณ์ที่สอง เก้า สิงหาคมเนี่ยดาวพระอังคารจะมีการย้ายราศีเช่นกันนะครับ แล้วก็จะย้ายไปสู่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน และในวันที่ เก้า นี้นะครับ จะมีดาวพระเกตย้ายราศีด้วยนะครับ ไปอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งดวงดาวที่สำคัญ สอง ดวงนี้ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคทั้งคู่เลยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จากเดิมที่เป็นมหาจักรอยู่นะครับ แล้วก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี โดยเฉพาะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเติบโตก้าวหน้านะครับ หนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบ นะครับ ดาวพระพุธจะเสริฐนะครับ เข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วยนะ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะ เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลย ชาวลัคนากันและลัคนาเมถุนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยทีเดียวนะครับ และมีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องดาวมฤตยู นะแล้วไม่ได้ทำพิธีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาที่ผมได้ทำพิธีไปแล้วนะครับ ผมจะทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็เราลงล่วงหน้ายังมีเวลาเพียงพอท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วอยากจะทำพิธีนะครับ รับดาวมฤตยูให้เกิดความเป็นมงคลต่อชีวิตนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Open Down นะครับ หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด เนี่ยจะมีการจัดงานประจำเดือนนะครับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายเพลแด่พระสงฆ์ เก้า รูปนะครับ และร่วมรับฟังสัมโมทนียกถานะครับ โดยพระครูปทุมภาวนาจารย์นะครับ หรือพระอาจารย์วีระนนท์วีระนันโทนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ ก็ขอเชิญญาติธรรมทั้งหลายนะครับ และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ได้มาร่วมงานกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับ มาถึงกันประมาณสัก เก้าโมงก็ได้นะครับ ที่จะมาร่วมงานนะครับ ก็มาถึงกันประมาณสัก เก้าโมงนะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ มีที่จอดรถมากมาย ใครจะมาก็รบกวนลงทะเบียนกันไว้ด้วย จะได้ประเมินนะครับ ในเรื่องของโรงทานอาหารอะไรต่างๆนะครับ ให้เพียงพอกับทุกคนนะครับ ดวงในเดือนสิงหานี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้แฟนๆรายการนะครับ ที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ได้รู้จักกับครูของผมนะครับ ครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับ ได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช โดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนา แล้วก็เคารพศรัทธา เรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะ และมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ ระดับพระวิปัสสนาจารย์ ระดับครูกรรมฐาน หรือฆราวาสนะครับ ผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอย แปลงกายได้หลากหลายรูปแบบ และมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมาย เพื่อมาโปรดทุกคนนะครับ ใครที่มีความทุกข์ใจ ใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆ ถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาเมษสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ชาวลัคนาเมษนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารนะครับ ในเดือนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยจะมีการย้ายราศีนะครับ ในวันที่ เก้า สิงหาคม โดยที่เมื่อย้ายแล้วเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในภพการเงินนะในทางโหราศาสตร์ แล้วก็มีตำแหน่งคุณภาพเป็นราชาโชคเลยทีเดียว คำว่าราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคอย่างพระราชาเลย เชื่อว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรบางอย่างที่กำลังจะทำแล้วได้เงิน บางคนอาจจะขายที่ดินขายบ้านหรือขายอะไรแล้วแต่ หรือกำลังจะทำอาชีพเสริมอะไรได้เสริม มีการ ดิวงานดิวโปรเจกต์อะไรเริ่มต้นนะครับ อย่างนี้นะครับ มีโอกาสที่จะสำเร็จสมปรารถนานะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นราชาโชคนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนการเงินด้วยนะครับ ใครที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเอาไว้แล้วนะ ได้มีความมุ่งมั่นมุมานะพยายามไว้แล้ว จะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาในเดือนนี้นะครับ และก็มีเรื่องให้ระมัดระวังเล็กน้อย เนื่องจากดาวประจำตัวไปเจอดาวมฤตยูนะครับ ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยของมีคมมีดบาดอะไรต่างๆนะครับ เวลาจะทำอะไรก็ให้อย่ารีบร้อนนะครับ ต้องรอบคอบแล้วก็ไม่ทำอะไรที่ผาดโผนนะครับ เรื่องการเงินนะครับ เรียกว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยจิตใจมุ่งมั่นกับการหาเงินนะครับ กับการสร้างโอกาสในเดือนนี้มีโชคดีตลอดทั้งเดือน มีโอกาสมีโชคมีลาภสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ท่านสามารถเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนเลย ใครต้องการหนี้เก่าคืน เดือนนี้มีโอกาสได้คืน ใครต้องการเงินกู้ ใครรอเงินคอมมิชชั่น เงินที่เป็นนายหน้า หรือใครมีดีลลับนะครับ ดีลอะไรต่างๆมีโอกาสสำเร็จแบบฟลุกๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยความพยายามนะครับ ต้องมีการสื่อสาร ต้องพูด ต้องโน้มน้าว ต้องเจรจานะครับ เป็นสิ่งที่เรามุมานะพยายามเอาไว้ มันจะสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ แล้วจะได้รับความช่วยเหลือนะ รวมถึงมีคนสนใจอยากขอความช่วยเหลือจากเราด้วยนะ เราก็เมตตาทำให้ไปทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเกื้อกูลดวงชะตานะครับ ให้การเงินของเราเนี่ยดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ โอม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมา นะเมตตาจงมี นะกรุณาทุกที่ นะมั่งมีมั่งคั่ง นะมหาระรวยลุ่มหลง นะอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมา นะมหาเศรษฐีลือชา นะเรื่องลือระบือไกล ณสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายมตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ ไลน์ แอด Open Down
เรื่องการลงทุนนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาเมษนะครับสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับเรียกว่าการลงทุนมีความสดใสทีเดียวนะใครที่สนใจลงทุนในหุ้นนะครับเป็นโอกาสดีที่จะเริ่มช้อนซื้อเก็บเอาไว้นะในกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจ infrastructure ธุรกิจตกแต่งภายในหรือธุรกิจที่เป็นอุปกรณ์ต่อเนื่องในอุตสาหกรรมนะครับหุ้นอย่างนี้ก็น่าสนใจที่จะซื้อเก็บนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับให้เลือกลงทุนสกุลเงินในกลุ่มยุโรปจีนรัสเซียอย่างนี้นะครับก็สามารถทำกำไรได้ดี ใครอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวสร้างแบรนด์ทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับเดือนนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่อยากจะทำใครยังไม่เคยมีรายได้เสริมยังไม่มีอาชีพเสริมก็ให้เริ่มต้นในเดือนนี้นะครับหาอาชีพสำรองหาทางเลือกเพิ่มไปนะครับเน้นไปที่ธุรกิจประดับยนต์อุตสาหกรรมยานยนต์ตกแต่งหรืออะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับ ตกแต่งความหรูหราอะไรเงี้ยนะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับ เรื่องการงานนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาเมษการงานมีการขยายตัวไปในทิศทางที่ดีด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตนะครับที่เข้ามาร่วมกับพระเสาร์อยู่ในเรือนการงานตรงนี้นะครับสิ่งใดที่เคยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งสิ่งใดที่กำลังแบบไม่อยากทำแล้วนะครับมันจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีมันจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการขับเคลื่อนใหม่นะครับใครเป็นเจ้าของกิจการเป็นพนักงานประจำต้องหาวิธีใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆนะครับมานำเสนอเนี่ยนะครับจะได้ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูบริวารจะให้คุณนะหุ้นส่วนธุรกิจคู่ค้าคู่เจรจานะครับเรียกว่าจะช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับรวมไปถึงเราอาจจะได้รับการร้องขอนะจากบริวารจากเพื่อนร่วมงานขอความช่วยเหลือให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับซึ่งเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีเราจะได้เครดิตนะครับเป็นเครดิตเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเลยแล้วตั้งแต่ต้นเดือนนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งมหาจักรนะแล้วพอกลางเดือนเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์มาเป็นเกษตราธิบดีอีกจากมหาจักรมาเป็นเกษตราธิบดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเกิดขึ้นและสำเร็จได้แบบอัศจรรย์ได้เลยนะครับใครที่สร้างเอาไว้แล้วใครที่ปลูกเอาไว้แล้วใครที่มุมานะพยายามทำสิ่งใดไว้แล้ว มันจะเกิดขึ้นเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับในเรื่องการงาน ความรักนะครับ ในเดือนนี้คนที่มีคู่นะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็รักใคร่หวานชื่นกันดีให้พากันไปไปเที่ยวเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติลูกอย่างเงี้ยนะครับไปกันเป็นครอบครัวหมู่ใหญ่มันก็จะเพิ่มความรักความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวมากขึ้นนะครับส่วนคนไม่มีคู่นะครับท่านมีโอกาสได้พบเจอคนเอาอกเอาใจคนถูกอกถูกใจนะเกิดจากการแนะนำจากครอบครัวก็ได้หรือเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยนะครับแนะนำให้เราได้คุยกันเป็นโลกเป็นสีชมพูไปเลยนะ สุขภาพนะครับเดือนนี้ชาวลัคนาเมษนะครับให้ระมัดระวังสุขภาพของมีคมอุบัติเหตุเล็กน้อยมีดบาดเลือดออกนะทำอะไรก็ให้รอบคอบเอาไว้นะครับอย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยให้ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่สัตว์สี่เท้านะครับเสร็จแล้วก็อุทิศบุญสามห้าแปดใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่าสามห้าแปดคืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับเลือกที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตดู อี พี ที่แปดนะครับและก็ฝึกทำทุกวันนะครับจะเกิดผลดีต่อดวงชะตานะครับเลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคท่านสามารถดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับเลือกที่หมวดโชคลาภนะจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวท่านดูเสร็จแล้วก็นำตัวเลขมา mix and match และนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับตัวเลขนะครับ แปด หก สาม หนึ่ง สี่ เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ ไลน์ at OpenDown หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ